วันรับแขกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นำความสดใส รอยยิ้มแล้วก็เสน่ห์ไปทุกที่ที่เธอไปค่ะ ใครก็รักใครก็หลงเธอนะคะ คุณซานิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยขึ้นทุกวันนะคุณเนี่ย
สาธุถือว่าเป็นพรค่ะแต่เช้า
เอ้ ยจริง ๆ อันนี้พูดจริง ๆแต่สิ่งหนึ่งที่เจอกันนะ
ค่ะ
เราเจอกันบ่อย
ค่ะ
เราจะเจอเขาเนี่ยนะคะ ตามงานต่างๆ อะไรต่างๆนะคะแล้วก็จะมีคนลายล้อมเขาอยู่เสมอ แฟนของแฟนคลับนี่ไม่ต้องพูดถึงทั้งชายและก็หญิงค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะ <laughs> รุมล้อมคือจะบอกว่างานเนี่ยบางทีทั้งวันค่ะพี่บุ๋มแล้วหนูเป็นคนที่แบบออกงานพวก
อืม
adventure แบบผจญภัยคือไปนู่นมานี่ที่ร้อนๆที่แดดๆเนี่ยขอให้บอกคนจะชอบจ้างงานซานิมางานนี้ซิมางานนี้ซิตลอดเวลาแล้วคราวนี้หนูจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยคือตัวเองเนี่ยต้องเปลี่ยนชุดหลายชุดมากแล้วสิ่งที่เรากังวลนั่นก็คือเวลาที่คนเข้ามาขอถ่ายรูปเราเยอะๆเนี่ยคือกลิ่น
อืม อาๆๆ อืม อืม อา
เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ซานิว่ามันเสริมความมั่นใจให้เราไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกกี่ชุดหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ากลิ่นเราดีอ่ะทุกอย่างจบเลย happy เลย
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยนะคะเวลาขึ้นไปคอนเสิร์ตหรือว่าไปแสดงละครอันนี้เต็มที่นะด้วยบทบาททุกๆบทบาทที่คุณเห็นแต่ผลปรากฏว่าก็เลี่ยงไม่ได้หรอกที่จะมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปแบบใกล้ชิด
ค่ะ ใช่ คือบางคนขอหอมเลยอย่างล่าสุดเนี่ยหนูโดนจุ๊บเกือบแบบเกือบจะถึงปากอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือมันก็กลายเป็นเหมือนแบบอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าคนเอ็นดูบางทีเป็นแม่แม่บ้างบางทีเป็นอะไร
เออๆ อืม อืมๆ
หอมซอกคอหอมอะไรอย่างเงี้ยบางทีหนูก็รู้สึกแบบเฮ้ยโอเคนะเขาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูแลตัวเองจริงๆนั่นก็คือกลิ่นหรือว่าความประทับใจแรกที่ได้เจอ
เออ โอ๊ยตายแล้ว ถ้าหอมซอกคอแล้วถือว่าเอ็นดูโอเค
ใช่ <laughs> ใช่ต้องเป็นผู้หญิงนะคะแม่ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอคะอ๋อตาย <laughs> อ๋อเหรอคะอาถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลกลิ่นของตัวเองนะแม้ว่าเราจะมีเหงื่อมาทั้งวันก็ตามใช่ไหม
แต่ถ้าผู้ชายนะเขาน่าจะคิดเรื่องอื่น <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะคือน้ำหอม Madame fin เนี่ยหนูเองเนี่ยคือรู้จักกับพี่ทรายพี่ทรายเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
เรารู้จักกันแบบตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่พี่ทรายเริ่มทำน้ำหอมตัวนี้เลยแล้วก็ซานิได้ลองมาแทบทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา happy เพราะว่าหนึ่งคือปกติแล้วซานิใช้น้ำหอมเนี่ยอย่างอื่น counter brand เราใช้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าวันหนึ่งที่เราเปิดใจมาลองใช้
อืม
Madame fin เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทั้งวันอยู่ดีๆพอตอนนั้นคือถอดเสื้อผ้าออกมาอ้าวน้ำหอมยังมีอยู่กลิ่นน้ำหอมยังติดตัวอยู่แล้วก็เลยบอกพี่สายว่าพี่สายวันนี้พี่สายทำสำเร็จแล้วแหละเพราะว่าหนูเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช้อะไรตามเขาเรียกว่าอะไรแม้แต่เพื่อนบอกอ่ะหนูก็ไม่
ยังมีกลิ่น เออ ค่ะ ไม่ตามกระแส
เป็นคนที่แบบใช้อะไรเดิมๆตลอดเวลาพอวันหนึ่งพี่สายทำแล้วหนูเปิดใจหนูบอกว่าพี่สายวันนี้ทำสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หนูเลยกล้ามาพูดในฐานะคนที่ใช้ตั้งแต่รุ่นแรกๆของ
อืม
Madame fin เลยค่ะ
อืมรุ่นแรกๆของ Madame fin ก็จะมีหลายต่อหลายตัวเช่นเดียวกันแต่ที่จะมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยนะคะแม้ว่าจะตอนเนี้ยจะมีดาราศิลปินที่คุณเห็นในรูปนะใช้กันอย่างเยอะแยะมากมายก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ขอโทษเถอะค่ะ วันนี้มีแบบ original มาแล้วมีรุ่นใหม่มาให้คุณด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะพี่บุ๋มค่ะคือวันนี้ขอแนะนำเลยนะคะคือจะมีตัวนี้ตัวสีดำนะคะมอร์ฟินนะคะตัวสีเขียวเป็นคลาสสิกนะคะแล้วก็ตัวใหม่เลยล่าสุดที่ออกมาเลยก็คือสีส้มคือตัว
อืม
summer คือตัวเนี้ยเวลาใช้ปุ๊บเนี่ยหนูรู้สึกเหมือนเอ้ยหนูเป็นนักศึกษา
อืม อะฮิ
ใสๆซึ่งความจริงแล้วอายุผ่านไปประมาณ35แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึก
ว อ่า
happy มากซึ่งวันนี้จะบอกว่าโปรโมชั่นข้อดีของเขาเนี่ยนะคะอ่ะให้จดเบอร์ไว้ก่อนเลยนะคะ 021146466 1นะคะหรือว่า
อืม
Line @fin44 นะคะวันนี้นะสนิปเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากได้ก็คือ วันนี้แถมไปเลยเอาอย่างนี้สีดำหนูเรียกเป็นสีดำแล้วกันนะเพราะถ้าหนูเรียกอย่างอื่นคนอาจจะแบบอ่ะหนูจะซื้ออะไร
ค่ะ อืม เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอ่ะ
สีดำกับสีเขียวนะคะปกติแล้ว2ขวดนี้นะคะราคานะคะเกือบ
อืม
3,000 บาทแต่วันนี้ค่ะลดให้เหลือ 1,990 บาทค่ะพี่บุ๋ม
อืม
และยังไม่พอนะคะถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้เนี่ยนะคะแถมฟรีไปอีกก็คือน้ำหอมรุ่นใหม่เนี่ยที่สนีบอกก็คือสีส้มคือ
ค่ะ
summer เนี่ยนะคะตัวนี้นะคะแถมไปอีก1ขวดยังไม่พอค่ะโลชั่นนะคะครีมน้ำหอมเนี่ยนะคะเป็นครีมดอกไม้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลอด3หลอดเต็มๆไปเลย
สามหลอดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
3 หลอดใหญ่อย่างนี้ไปเลยทั้งหมดก็คือเท่ากับว่าซื้อ2 แถม4 6 ชิ้นนี้ราคาเกือบ
อ่ะ โว้
7,000 บาทสนิทลดให้เหลือ
ค่ะ
1,990 บาทค่ะวันนี้ค่ะโทรเข้ามาเลยค่ะ
อืม
02 114 6466 หรือว่า Line @fin44 ค่ะ
นะอันนี้รีบโทรมาโดยด่วนเลยนะคะอันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าไม่ใช่น้ำหอมขายตามท้องตลาดทั่วไปนะ
ค่ะ ใช่
อันนี้คือหัวน้ำหอมนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคุณ
ค่ะแล้วก็นี่ได้รับการรับรองจากสถาบันอิฟรานะคะแล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของน้ำหอม
และ
Madame fin ก็คือไม่ว่าคุณจะฉีดตัวไหนผสมกับตัวไหนไม่มีกลิ่นฉุนและได้กลิ่นเฉพาะของตัวคุณด้วยนี่คือข้อดีของเขาสนีบอกเลยคนมาถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วชอบสีไหนกลิ่นไหน
อืม
คือหนูชอบทุกกลิ่นเพราะว่ามันสนุกตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่เราฉีด2อันผสมกันเข้ามาในตัวเราอ้าวได้อีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นเฉพาะของเราแล้วคนถามเอาพี่ใช้กลิ่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สุดท้ายแล้วเราจะได้กลิ่นเฉพาะของเราจริงๆกลิ่นพิเศษจริงๆ
แล้วที่เลิศของเขาเนี่ยนะคะโลชั่นน้ำหอมที่คุณจะได้ไปนะคะเขาจะมีกลิ่นหัวน้ำหอมของเขาอยู่ในนั้นด้วยและเมื่อคุณผสมนะยิ่งโลชั่นผสมกับตัวน้ำหอมนะคุณกลิ่นติดทนนาน
จริงค่ะ
ติดทนนานมากอันเนี้ยฉีดให้ดูอันเนี่ยซานิจะฉีดให้ดูเวลาฉีดฉีดอย่างนี้อ่ะเข้าข้อมือ
ติดทนนานมากนี่ หนูฉีดแบบนี้แล้วก็หนูก็ฉีดตามอย่างนี้ซอกแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เขาซอกตรงนั้นเลยนะจ๊ะ
ซอกตรงนี้เลยใช่เพราะเวลาเขาดมเขาก็เข้าซอกหูเลยคุณแม่
อ้าว
และที่สำคัญอย่างที่พี่บุ๋มบอกไปนั่นแหละถูกต้องเลยคือตัวครีมตัวนี้ตัวโลชั่นตัวนี้ยิ่งเราทาแล้วเราทาน้ำหอมเราฉีดน้ำหอมเข้าไปอีกนะคะจะบอกว่ามันยิ่งติดทนนานแล้วก็อย่างที่สนิบอกคือทั้งวันน่ยยังตกใจตัวเองเลยว่าพอเรากลับบ้านจะอาบน้ำแล้วกลิ่นก็ยังมีอยู่ยังติดอยู่
เขาดมตรงไหนถ้า
เขาดม
ฉีดตรงนั้น
<laughs> ใช่ง่ามหู <laughs> หูไม่น่าเรียกง่ามนะคุณแม่นะ เล่นง่ามมันต้องเรียกที่อื่นแต่จะบอกว่าผสมแล้วสนุกมากค่ะเพราะฉะนั้นซื้อไปเลยทั้งหมด3กลิ่นเนี่ยวันนี้สนิทจัดมาให้แล้วเป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะซื้อ2แถม4นะคะก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวแล้วก็แถมสีส้มนะคะและยังแถมนี่เลยค่ะเป็นโลชั่นน้ำหอมดอกไม้อีก3หลอดใหญ่ๆแบบนี้เท่ากับซื้อ2แถม4ปกติเกือบ 7,000 บาทนะคะวันนี้จ่ายแค่ 1,990 บาทค่ะพี่บุ๋มขา 6ชิ้นนี้นะคะเอาไปเลย
อืม
1,990 บาทโทรมาเลย 021146466 หรือว่า Line @fin44 ค่ะ
อืม
รับรองว่าคุณใช้แล้วฟินแน่นอนนะคะอย่าลืม Line วันนี้นะคะฟิน @fin44 นะคะโทรเข้ามา 021146466 ซื้อ2แถม4วันนี้ค่ะจัดไปเต็มๆค่ะ
แถมกันไปเต็มแถมกันไปเต็มๆแบบนี้นะคะแล้วก็ติดทนนานอันนี้ยืนยันจากซานิจริงๆนะคะว่าติดทนนานจริงๆดังนั้นมาดูโลชั่นกันบ้างสำหรับตัวโลชั่นเนี่ยนะคะ
ใช่ ไปเลยค่ะพี่บุ๋มค่ะ
นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่เนื้ออย่างนี้เลย
คือมีความชุ่มชื้นด้วยและที่สำคัญกันแดดได้ด้วยแล้วกลิ่นดีด้วย
อุ้ยแต่กลิ่ นมาแบบ กลิ่นมาคือชัดมากอ่ะ
นี่ ใช่ค่ะแล้วจะบอกว่าพอทาลงไปปุ๊บเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะซึมง่ายนี่ขนาดหนูทาหนูยังซึมเลย
เดี๋ยวไม่ได้ซึมอย่างนั้น
อ๋อคนละซึม
นั่นมันซึมง่วงแล้วค่ะลูก
คนละซึมคือซึมเข้าผิวได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคือบ้านเราเนี่ยมันเป็น
โลชั่นนะคะไม่ใช่ยานอนหลับค่ะลูกคะ
<laughs> บ้านเราเป็นประเทศร้อนค่ะพี่บุ๋มคือถ้าเกิดเจออะไรเหนียวเหนียวเนี่ยแล้วพอเราเจอเหงื่อบางทีโอ้โหมันเหนอะหนะไปหมดเลยแต่จะบอกว่าตัวนี้คือดีตรงที่ว่า1ไม่เหนียว2กันแดดด้วย3คือให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวด้วยที่สำคัญกลิ่นหอมด้วยพอทาครีมปุ๊บฉีดน้ำหอมปั๊บตายแล้วเดินตามกันเป็นขบวน
ค่ะ อุ้ย อะไรเดิน
ผู้ชายสิคะคุณแม่
โอ๊ ย
ค่ะไม่ใช่เจ้าหนี้นะคะเขาไม่มาทวงนะคะ
เอา <laughs>
ดีมากจริงๆ
ดังนั้นนะนี่แนะนำเลยนะคะยิ่งถ้าเกิดยิ่งช่วงนี้ใกล้คือเข้าหน้าหนาวแล้วนะกรมอุตุประกาศแล้วนะว่าเข้าหน้าหนาวคุณทาโลชั่นก่อน
ค่ะ ใช่
หรือจะฉีดน้ำหอมทับอีกทีนึง
ใช่
หรือจะแค่โลชั่นอย่างเดียวคุณเล่นได้ทุกวันวันละแบบไม่จะไม่ได้ไม่ซ้ำกันนะ
ถูกต้องแล้วชนิดแนะนำเลยว่าซื้อไปเป็นของขวัญให้คนอื่นก็ได้นะเป็นกระเช้าอะไรเงี้ยแล้วคือจัดได้สวยมากเพราะว่าดูสิดูแพ็กเกจของเขาคือสวยมากจริงๆนะคะเป็นดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าหนึ่งเวลาเราให้ความหอมกับคนอ่ะมันเหมือนเป็นการแบบว่าอวยพร
อืม เออจริง สิ่งดีๆให้กับการ
สิ่งดีๆใช่ถูกต้องค่ะ
ดอกไม้เดี๋ยวแป๊บๆก็เหี่ยวได้แต่อันเนี้ยคือหอมได้นานเนาะ
ใช่ ถูกต้องจัดเป็นกระเช้าไปเลยค่ะวันนี้คุ้มมากๆค่ะย้ำโปรอีกสักทีนึงแล้วกันนะคะวันนี้ค่ะสีดำกับสีเขียวนะคะ2ขวดนี้ปกตินะคะราคาเกือบ
โอ้ยแต่หอมจริง
3,000 บาทวันนี้สนิลดให้เลยค่ะกระชากโปรมาเลยนะคะ
อืม
1,990 บาทยังไม่พอถ้าเกิดคุณโทรเข้ามาตอนนี้แถมสีส้มไปอีก1สีนะคะเป็นสีใหม่เลยตัวนี้ฉีดเข้าไปแล้วเหมือนเด็กเหมือนนักศึกษาอู้ตายแล้วเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆออกมานะคะแฟนชอบมาก love มากสีส้มค่ะและยังไม่พอโลชั่นน้ำหอมดอกไม้ไปอีก3หลอดใหญ่ๆแบบนี้นะคะเท่ากับซื้อ2แถม4ปกติเกือบ
อื ม
7,000 บาทวันนี้จ่ายแค่
ค่ะ
1,990 บาท6ชิ้นนี้โทรเข้ามาเลยค่ะ 021146466 หรือว่า Line @fin44 44 ค่ะ
ระวังของปลอมกันนิดนึงนะคุณผู้ชมที่ขายตามท้องตลาดเห็นตามตลาดนัดเขียน
ใช่ ใช่ค่ะ
Madame fin Madame fin เพราะของเขาดังนะแต่อันนั้นน่ะของปลอม
ค่ะ ใช่โอ้เข้าไปดูเลยเนี่ยเจ้าของก็ชอบไลฟ์บ่อยๆนะคะ หาของปลอม คือไม่ต้องไปหาของปลอมของจริงหาง่ายมาก เพราะตอนนี้เรากระจายไปทุกที่แล้วรับรองว่าได้ใช้กันหมดคุ้มฟินแน่นอนค่ะ
ย้ำโปรกันครั้งสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ สีดำกับสีเขียวนะคะ นี่ 2 ขวดนี้นะคะ ปกติแล้วราคาเกือบ 3,000 บาท วันนี้สนิกระชากโปรให้นะคะ 1,990 บาทขอบคุณแม่บุ๋มด้วยค่ะ 1,990 บาท ยังไม่พอนะโทรเข้ามาตอนนี้นะคะ แถมโลชั่นน้ำหอมดอกไม้ไปอีก 3 หลอดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สีม่วง สีฟ้า สีแดงแบบนี้ หอมหอมขนาดนี้คุณ 6 ชิ้นเนี่ยนะคะ เกือบ 7,000 บาท วันนี้ 1,990 บาท ไม่โทรไม่รู้จะว่าไงแล้ว 021146466 หรือว่า Line @fin44 นะคะ โทรเข้ามาเลยรับรองว่าหอมมาก
ค่ะ
หอมแม้กระทั่งซอกหูยันซอก แขนคุณแม่สุดยอดค่ะ
ค่ะ เอาละ สุดยอดมากสำหรับน้องซานิขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้มาถึงรายการของเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่บุ๋มค่ะ
ฉันรักเธอ <laughs> เอาละหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันรับแขกนะคะในช่วงเที่ยงจะเป็นใครห้ามพลาดค่ะตอนนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ